ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และบทสวดรัตนสูตร โดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทั้ง 12 คณะได้ร่วมกันถวายพวงมาลัยมะลิ และจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่จะประกอบพิธีปิดทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยกัลยาณมิตรวิรัฐยา ชาญอุตสา และกัลยาณมิตรริก เฟอร์เชอร์ เป็นประธานผ้าป่า ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย ประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปีย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาท พร้อมมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มีสหวาระเดือนเกิดเดือนเมษายน และแจ้งข่าวบุญให้ทุกท่านได้รับทราบ เพื่อที่จะได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในโอกาสต่อไปค่ะ